สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 มิถุนายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าก็มา service ปั๊ม submerse ให้กับพี่บอยนะครับ อยู่บ้านทุ่งนาไทยนะครับตำบลทุ่งนาไทยนะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่ง พี่บอยก็ติดตั้งกันไปก็ตั้งแต่มีนา ปีที่แล้วนะครับ วันที่ 4 มีนาของปีที่แล้วนี้ มอเตอร์ก็ได้ขัดข้องนะครับ ทาง ร้าน ก็ได้ เอื้ออำนวยจากบริษัทโจไดนะครับก็ได้ให้อะไหล่มานะครับผม เราก็ทำการเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้ทดลอง ดึงนะครับ ดึงท่อให้เหลือ 8 ท่อนนะครับ จาก 10 กว่าท่อนที่เคยลงไว้ ก็เลยลองกันว่าสัก 8 ท่อนน้ำจะหายไหมจะดีไหมตอนนี้น้ำยังแรงนะครับ แรงมาก จากเมื่อก่อนที่เรามาติดตั้งกันใหม่ๆนี่ก็น้ำไม่มีนะครับในสระน้ำแห้งนะครับ แต่ตอนนี้เต็มอยู่นะครับ ในนาข้าวนี่ก็ เขียวขจีนะครับ แผงที่ติดตั้งไว้นี่ก็10 แผงนะครับ10 แผง แสงแดดล้วนนะครับ ที่ลองอยู่ตอนนี้ น้ำก็ออกแรงนะครับ แต่ว่าแดดไม่ดีนะครับ เมฆกดบังนี่นะครับ โซลาร์เซลล์เราทำงานตามแสงแดดก็ต้องเข้าใจนะครับ ยามแดดหุบแดดหาย ก็ต้องเบาตามกำลังนะครับนี่นะครับ พอเวลาแดดแรงน้ำก็แรงนะครับ ติดตั้งโดยช่างทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามหรือว่าจะติดตั้งใหม่หรือว่าจะแก้ไขหรือว่าจะให้ไป ทำอะไรก็โทรสอบถามเบอร์นี้นะครับ 056537079 นะครับ ติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะครับผม นี่ครับ วันที่เรามาติดตั้งวันที่ 3 มีนา 63 นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ โซนทับทันหลายๆบ่อที่ ใช้ตัวนี้กันมาก็มาดูของพี่บอยนี่แหละครับว่าตัวนี้จะเป็น 17 คิวนะครับ เป็นบ่อแรกของทับทันเลยนะครับ ต่อกันมาก็มาดูตัวอย่างกันก็ติดตามกันมานะครับ หลังจากติดตั้งกันก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ละบ่อก็น้ำออกสวยๆทั้งนั้นแหละครับ ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูน้ำนะครับนี่ เพราะว่าพลังงานของเราใช้แดดเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ความแรงก็ว่ากันไป แต่ละบ่อมันไม่เท่ากันนะครับ บางบ่อน้ำขึ้นสูง บางบ่อน้ำอยู่ต่ำ แล้วก็ขณะที่ใช้งานไปนั้นเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันยุบลงไปกี่ท่อน อันนี้เราไม่รู้นะครับ ถ้าบ่อไหนที่น้ำตาน้ำดีน้ำไหลเอ่อขึ้นมาทันก็จะแรงนะครับ อยู่ที่หน้าบ่อหน้างานนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิป service ของบ่อพี่บอยทับทันนะครับ ไว้ณตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ